สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับผมวันนี้ผมมากับพี่ชายผมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพัดนะครับ
ครับผมพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามพี่ชายผมนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามให้พี่ชายผมด้วยนะครับผมชื่อช่องตักซังนะครับผมนะวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปตามหาฤาษีนะครับที่สอนเนี่ยเจอกับพี่วิชัยนะครับผม วันนี้เรามากันสองคน นะสอนเนี่ยก็บอกว่าให้เดินตามน้ำไปนะครับนี่ตอนนี้เราก็ได้เดินมาแล้วนะนี่สอนบอกว่าให้เดินตามน้ำนี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเจอฤาษีท่านหนึ่งนะครับผม นะก็ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะเจอเปล่านะครับ ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็พี่ชายผมด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ไปครับผม อากาศดีมากเลย ครับพี่ๆตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับผม นี่เลยนะ
ไม่เจอพี่แมวฤาษีที่สอนมาบอกเลย
ไม่รู้ว่าผมเนี่ยต้องขึ้นไปไกลเปล่านะครับ
ผมยังไม่รู้ว่าเรามาถูกทางไหม
แต่ว่าสอนเนี่ยบอกเส้นทางว่าให้เดินตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับผม
เรื่อยๆคือเดินไป
นะตอนนี้ก็ ประมาณบ่าย 2 โมงแล้วนะครับ อากาศยังร้อนอยู่เลยนะครับผม โอ้ลิ้นพัน เฮ้ยเมื่อกี้เจอปลา
เกี่ยวอะไรด้วยไม่เกี่ยว พรุ่งนี้น้ำเย็นมากนะ
น้ำเย็น โหแต่แล้วก็น้ำใสมากด้วยนะพี่ๆ อันนี้ก็กินได้นะจอ
ไอบอลไง
ใบบอน เอาไปกินได้ไปต้ม
ต้องเนี่ย
จิ้มกินกับน้ำพริกอะ
ใช่
แต่ว่ามันจะคั้นหน่อยนะต้องล้างให้สะอาดอะ
อยู่ที่คนเนี่ยนะถ้าบางคนแพ้ก็กินได้เดียวก็คันแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่บางคนถ้ามีภูมิคุ้มกันดีก็ ไม่คันนะ แต่ต้องคนทำเป็นด้วยทำข้าว
ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยคัน
คันมากด้วย ผมกินไม่ได้ผมกินหน่อยเดี๋ยวผมก็คันละ
โอ้ข้างในนี้มีกี้เจอปลาตัวหนึ่ง
ยาก
เดี๋ยวจะถ่ายธรรมชาติให้พี่ๆดูเนี่ยแบบยาวๆไปเลย ฮะ ไป เออ
พวกไม้กลางป่าทุกคน
อืม
ไปกันหมู่บ้านพอสมควรนะ เปียกหมด เราจะค้างคืนไหมเนี่ย
เออไม่ค้างเราจะมาดู
ดูแล้วก็หาไม่เจอถ้ามัน
อุ้ย เมื่อกี้ปลา
ตายอ่ะ
เออตัวใหญ่
ถ้ามันเราหาไม่เจอจริงๆเราก็น่าจะเดินทางกลับนะ
เออ แต่ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนดีกว่าพี่ตั๊ก
มาเดินหา กันอีกครั้ง
อันนี้มันผักอะไรอ่ะ
ข้างในต้นเฟิร์นป่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้นะมันมีแบบคล้ายๆกันมีแค่ปลากูดอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ผักกูดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ทุกคนเหมือนเป็นผักกูดเลยนะเนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดมันแบบคล้ายๆกันเลยอ่ะมันคล้ายกันมาก
มันไม่ใช่ผักกูดใช่ไหม
ไม่ใช่
แสดงว่ากินไม่ได้
ต้น นี้น่าจะไม่ใช่นะ
ผักกูดนี้เหมือนจะเขียวกว่านี้นะทุกคน
ร้อนมากทุกคน บ่ายโมงกว่าแล้ว ตอนนี้มาสองร้อนมาก น้ำที่เรามาคราวที่แล้วนะ
อ่า เหมือนจะมีปลาด้วยนะน้ำขุ่นๆนะนั่นน่ะ
ข้างบนนั้นเลยเนี่ยปลาเลือดไหล
โอ้ย
มันเป็นกลางป่าทุกคน หินเยอะมาก
มาโอ้โหแบบใบมุงใบไม้นี่เขียวอีเลยอะเขียวแบบธรรมชาติสุด
ฝนมันเพิ่งตกมาเลยแหละ ก่อนฝนจะตกนี้ไฟป่ามีไฟป่าเลยนะ
ๆอ่า
ไม่กล้าเข้ามาเลย
โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่า
ไป เดินระวัง โคตรเหนื่อยเบส ใช่ไหม
อากาศร้อนมาก ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะ
ไปพักเลยทุกคน โคตรเหนื่อยเลย
โหไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเปล่านะครับผม
นี่เป็นบรรยากาศรอบ
แต่ว่าสอนมากับพี่ชายนี่เจอนะครับผม
ไม่รู้มันเจอตรงไหนมันบอกให้เดินขึ้นมาตามน้ำเรื่อยๆนะ
ใช่ครับผม
นี่เป็นหินที่
แล้วก็ร้อน
นะ แดดมันลงก็จริงนะแต่ว่าอบมากเลย ไปต่อไป
น้ำก็ไม่ได้พกมาเราก็ต้องลงไปกินน้ำในห้วยนี่แหละจ้ะ
ตามห้วยนะ
น้ำนี่มันก็ไหลมาจากบนเขานะครับผม
แล้วกลับมาดู
มันเป็นน้ำจากธรรมชาติอ่ะ
ตอนนี้เรากลับมาแป๊บเดียวว่ามาดูเฉยว่าเจอเปล่าเราจะเจอไหมเราไม่ได้กลับมาค้างด้วยเลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ใช่เราไม่ได้เตรียมพวก เปมานะครับผมแล้วก็เสบียงอะไรงี้เราไม่ได้เตรียมมาเลยเราแค่จะมาพิสูจน์ดูว่าเจออย่างที่สอนเจอเปล่านะครับผม ก็อยากจะมาดูนะ
กินอะไรไม่ถูกแล้ว เจออะไร
แล้วก็หินก้อนนี้นี่คือสุดยอดอ่ะ ก้อนใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แล้วก็น้ำนี่โคตรใสเลยนะ น้ำน่าจะลึกนะทุกคน
ก็นี่น่าจะตกลงมานะ
เออ
ตกมากวาดพอดีเลย
โหพี่ดูแดดดิ
โอ้แดดส่อง
โอ้ยังร้อนเลย เดินระวังนะ
ร้อนจัง มันเป็นรอบๆทุกคนเป็นเข่าเลยอะ
ไม่รู้ว่าเราจะเจอท่านฤาษีเปล่านะครับที่สอนเจอ
ป่า เดี๋ยวไปพักถ้าไม่เจอก็น่าจะเดินทางกลับนะ เพราะไม่เตรียมอะไรมาเลย หิวน้ำมากเลย
จิตะ
นะ
พี่ตั๊ก
วะ เอ้ยเอ้ยเบ๊ เอ้ย
เหมือนใช่ท่านฤาษีเปล่าวะ โอ้เหมือนเลยนะ
เอ้ยเบ๊ใช่เปล่า ดูใกล้ดิ
ระวังระวัง อ้าวเฮ้ย
วะ
หายไปไหนแล้ววะ
เอา เฮ้ย เบ๊
เมื่อกี้เราเจออยู่ตรงนี้เลยนะ
นั่งตรงนี้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ เฮ้ย
ภาพลวงตาวะ
พี่ดูดิครับว่าเห็นไหมครับผม
เมื่อกี้เห็นกันสองคนมึงเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นชัดเจน เราเดินเข้ามาเราเดินย่องนะเราไม่เสียงดังด้วยนะ ระวังนะพี่ตั๊ก ไม่ใช่แล้วทุกคนอุ้ย โอ้โหต้องเดินระวังเนี่ย หินลื่นนะ
รู้ถ้ารู้ว่าจะมาเปล่า
ระวังระวัง เมื่อกี้เจออยู่ตรงเนี้ย แล้วมันหายไปไหนอะ
ป่าลึกเลยนะ ใช่ป่ะพี่
ขึ้นมาดูดิ
ไม่ใช่จริงเปล่า เราเป็นเรื่องอื่น
เห็นเหมือนที่สอนเจอเป๊ะเลยอะ
ถ้าจะหายไวแฮงเหรอ ระวังนะ ป่าลึกนี่อันตรายนะ
มีกองไฟเก่าด้วยนะพี่ตั๊ก นี่ แล้วก็มีขวดน้ำอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ท่านมาอยู่พักหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้เราเจออยู่ตรงนี้นะ
เหนื่อยใจหายนะ
เฮ้ย
เสียง
เหมือนได้ยินเสียงเดินอะ โหหายไปไหนแล้ววะ เราหาดูพี่ตั๊ก เมื่อกี้เจอนั่งอยู่ตรงนี้เจอตาเจอใช่ไหม
เจอเมื่อกี้เจอ ไม่รู้กล้องเจอเหรอวะ ไม่รู้กล้องท่านติดแบบนะ
หายไปไหนละ แสดงว่ามันมีอยู่จริงนะทุกคน
เราเห็นแวบเดียวนะแวบเดียวจริงๆนะเมื่อกี้นะ
เออ
แล้วหายไปเลย
เราหาดูดิเจ้า
เฮ้ย ไม่รู้ว่าท่านขึ้นไปบนเขาเปล่าไม่รู้นะ ทุกคนนี่ในป่าลึกเลยนะ ผมจะลองเดินขึ้นไปข้างบนดู
เจอไหมพี่ตั๊ก
ไม่เจอเลย ไม่กล้าเดินคนเดียวแล้ว ในป่าลึกนะอันตราย
ลองหาดูดีๆ เฮ้ยนาย
อะไร อะไรสอนเฮ้ย เบส ไหน
ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน
เบส
โอ้ทำไมซูมไม่ได้วะเนี่ย
ตามไปปะ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้โอ้โหกำลังจะซูมเลย
ไปดูไปดูไปดู
ป่ะป่ะ อยู่ไหนวะ โหมันมีรอยเท้าด้วยทุกคน ดูดิ โหใหญ่นะเนี่ยรอยเท้า โอ้โหดูดิ ผมลองจะเอาเท้าผมเทียบดู
แปลว่าเราเจอเมื่อกี้ มีท่านเป็นท่านจริงใช่ไหม
ใหญ่กว่าเท้าผมอีกนะ ดูดิพี่ตั๊กมันถึงนี่เลยอะ
ไม่ใช่รอยคนไหมเนี่ย
เมื่อกี้เจอมันเดินขึ้นมาเอ้ยขออภัยครับเมื่อกี้เจอท่านเนี่ยเดินขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผม
ท่านก็หายไปเลยนะ สวยมากเลย
หายไปไหนแล้ววะ หรือว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนละ
ไม่เห็นนะดูนะ
ลองขึ้นไปดูดิ
ลองไปดูนะ
โหพี่พลิกมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าจะมีท่านฤาษีอยู่จริง ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมเจอฤาษีในป่านะครับผม
ท่านมาทำอะไรในป่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ถึงบอกเราเจอเราไม่รู้
เออ เราก็อยากจะมาดูด้วยสายตาเราเองอะแสดงว่ามีจริง
เจอปะ เจออะไรไหม
ไม่เจอ
ไม่มีรอยเท้าหรือว่าอะไรเลยนะ
เออลองดูรอยเท้าดิว่ามีรอยเท้าป่ะเมื่อกี้เราเจอรอยเท้าใหญ่มากเลยนะพี่ตั๊ก ใช่เมื่อกี้ท่านฤาษีเดินไวมากเลยอะ เมื่อกี้เราเนี่ยเดินตามติดๆเลยนะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยเดินไวมาก ที่แรกผมเจอนั่งสมาธิอยู่ และทีนี้หายตัวเดินไปนู่นเลยอ่ะ โห
แป๊บเดียว รักอาจารย์แป๊บเดียวเราเดินมาหา
นะรอยทงรอยเท้าอะไรก็ไม่มีนะ ถ้าท่านเหยียบน้ำอ่ะ จะมีรอยเท้าอย่างนี้นะทุกคน
ดูในป่า
เนี่ยมันจะมีรอยเท้าแบบนี้เลย นี่คือขาที่ผมเหยียบน้ำนะครับ
อันนี้เจออะไร
ฮะ
ดูอะไร
ไม่ พูดถึงถ้า ท่านฤาษีขึ้นมาจะมีรอยเท้าแบบนี้ เพราะว่าท่านไม่ได้ใส่รองเท้า มันจะมีรอยเท้าแบบนี้ อันนี้มันเป็นรอยเท้าของเหยื่อที่จะเหยียบเมื่อกี้ให้ดู แต่ว่านี่ไม่มีอ่ะ
อะไรไม่ขึ้นมาทางนี้เปล่า
ฮะ อะไรอ่ะ เป็นขี้เหรอ
ครับ
อาจจะเป็นขี้สัตว์ก็ได้
เรียกว่า
โหดูหินก้อนนี้ดิ เราสามารถเข้าไปหลบฝนได้เลย เอาไงดีพี่ตั๊ก
ไม่ไหวแล้ววะ
เราจะขึ้นไปต่อไหม อันนี้เราก็เดินขึ้นมาไกลแล้วนะ
เราน่าจะไม่ไปแล้วมั้งรอยเท้าก็ไม่มี ผมว่าเราจะลงดูข้างล่างอีกรอบนึง เรากลับเลย ผมไม่เจอท่านยังเจอแป๊บเดียวนะ
เออเจอแวบเดียวอ่ะโคตรไว
แป๊บเดียวจริง แล้วก็หายไปเลย
ท่านไวมากเลยนะครับ
มันตอนมองว่าเขามาเหมือนจะมาที่เนี่ยเราก็เลยว่าจะมาหาไป หาวะ
ใช่
ไม่เจอแล้วว่ะเจอ อ๋อ
เอาไง
ไม่ไหวแล้ว สวยมากหิว เลย
ขอแห้งแล้วก็
เหนื่อยจัดเลย
ไม่น่าเจอแล้วนะทุกคนเจอแวบเดียวอ่ะ บางทีของแบบนี้มันบางทีเจอกันแป๊บเดียวนะครับผม
รับเดียวก็
รอบหน้าเดี๋ยวลองชวนสอนขึ้นมากันดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะเอานำ
มีของใช้ถ้าเขาอยู่จริงนะ
ถ้าเราเจออีกเดี๋ยวเราจะนำเอาแบบน้ำเปล่าอะไรพวกขนมอย่างเงี้ย
แต่เราไม่รู้ว่าเขาใช้คนหรือเปล่านั่นแหละประเด็น
ใช่
เพราะเขาหายแบบ เราว่าจะมาหาแป๊บเดียวหายไปเลย
เดี๋ยวเราจะเอาของกินของใช้ขึ้นมาให้นะเดี๋ยวเราจะชวนสอนนะครับผม
โอเค แต่ไม่รู้เราจะมารอบหน้าจะเจอไหม
นะสรุป คลิปนี้เราเจอแป๊บเดียวเจอจริงๆเจอท่านจริงๆนะครับผมท่านฤาษีนะครับผม
ไม่รู้เราถ่ายติดนะไม่รู้ในกล้องเจอไหมนะ
ใช่ครับ
เพราะมันแป๊บเดียวจริงๆเลย
แต่ทีนี้อากาศร้อนมากก็โอเคครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ กลับไปยังพี่ตั๊ก
เดี๋ยวกลับแล้วเนี่ยพอ
ไป
เหนื่อยแล้วเหนื่อยมากเลย หิวด้วย
ครับผมก็ผมขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็พี่ชายผมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะพา สอนขึ้นมาด้วยนะครับผมไปพี่ตั๊กกลับกันดีกว่า